ค่ะวันนี้ก็อยู่กับสวนทุเรียนไปข้าวนะคะ วันนี้วันสงกรานต์นะคะ วันที่ 15 เมษา เราไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็อยู่สวนเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้จะเป็น ระยะขึ้นลูกหางแย้ไหม ซิงสรีนึกว่าจะไปกับฝนหมดแล้วนะคะ ก็ยังหลงเหลือให้เห็นบ้างนิดน้อย ก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าน้องจะรอดไหม ตัวนี้นี่ที่เห็นเป็น ลูกไข่นกกระทาน้อยๆนี่ เขาอยู่เพราะว่า เขาขึ้นลูกก่อนฝนมา ไอ้ที่เป็นหางแย้อะมันโดนฝนพอดี ไปหมดเลยนะคะ พวกนี้นี่เขาขึ้นลูกก่อน เขาขึ้นลูกก่อนก็เลยอยู่นะคะ ตัวที่ฝนมาในวันที่20เท่าไหร่เนาะลืมนะ นี่เราตัดออกนะคะ มันงอ ก็ ยังเหลือให้เห็นนิดนึง พอมีแห้งเนาะทุกคน วันนั้นนะคะ วันที่ฝนมาเนี่ย ดอกตัวบานก็บาน ตัวไหม้ก็ไหม้เป็นแบบนี้เลยวันที่ฝนมาวันนั้นนะคะ แล้วพอฝนไปปุ๊บ โดนฝนสองรอบ น้องแบบ ร่วงหมดเลย ก็เลยแบบ นี่เราก็มาเดินดูนะคะ ว่าหลงเหลือพอได้ทุนไหม อันนี้เขาก็สาวๆออกมือเขาหอด ไม่ได้ปัดดอกเลยนะทุกคนงวดนี้ คือ เหตุผลที่บ่ปัดดอกก็คือ เมื่อย ท้อใจ อันนี้เราก็ตัดออกนะคะ ใส่ลำคือบ่ออก นี่ น้องอยู่ที่ปลายกิ่งนะน้องออก ไม่งั้นน้องจะเตะ สังเกตดูทุกคน ช่วงหนึ่งอ่ะเรามี ลายแดงเพี้ยไฟลายแดง แต่รอบนี้ไม่มีเลยเพราะว่า หมดเงินหมื่นนะคะ ฉีดยา เพลี้ยไฟลายแดงฉีดแบบ ช่วงหนึ่งเฮาบ่ได้อยู่ ก็ยังว่าเราก็หาเงินด้วยเนาะ หาเงินซื้อยา เนี่ยตอนนี้ก็ไปหมดเลยนะคะ เห็นบ่ทุกคนเหลือแต่ขัว ขัวเหนียวดีแห้งขัว เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งก็หมดเหมือนกัน จาก100ต้นก็ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ30ต้น 30ต้นที่เหลือให้ขึ้นลูก แล้วก็อีกประมาณ10กว่าต้น เขาเป็นไข่นกกระทาแล้ว ก็เลยรอดชีวิต แต่ว่าอยู่ก็อยู่ลูกไม่สวยอ่ะ เห็นไหมทุกคน จุ้มหนึ่ง หน่วยหนึ่ง งานละหน่วยสองหน่วย <laughs> ไปค่ะทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะคะ เหลืออยู่แค่นี้จริงๆ แล้วก็ แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> ดีกว่าไม่เหลือเลยนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกคนนะคะ เราก็เป็นมือใหม่เช่นกัน จะรอดไหม เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ